จังหวัดลำพูน รณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวัง ป้องกัน ผู้บุกรุกแผ้วถางป่า ลักลอบตัดไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ จากสถานการณ์การตัดไม้ทำลายป่าอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ทำให้ป่าไม้ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความสมดุลทางธรรมชาติ ก่อให้เกิดน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก ปัญหาภัยแล้ง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เป็นปัญหาที่เกิดซ้ำซากเป็นประจำทุกปี จังหวัดลำพูนจึงมุ่งรณรงค์ให้ประชาชนช่วยกันเฝ้าระวัง ป้องกัน ผู้บุกรุกแผ้วถางป่า ลักลอบตัดไม้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งผู้ที่จุดไฟเผาป่า หรือเผาเศษวัสดุทางการเกษตรในสวน ไร่ นา ซึ่งก่อให้เกิดหมอกควันและมลภาวะ ทั้งนี้ นายณรงค์ อ่อนสะอาด ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้สั่งการให้นายอำเภอ และหัวหน้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน ได้ไปตรวจติดตามและประชุมผู้เกี่ยวข้องทุกอำเภอ โดยกำชับให้จับกุม ดำเนินคดีแก่ผู้กระทำผิดอย่างเฉียบขาด ผู้กระทำผิดกรณีจุดไฟเผาป่า หรือปล่อยให้ไฟลุกลามเข้าไปในเขตป่า จะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 2 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 150,000 บาท กรณีที่กระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใดๆ แม้เป็นของตนเอง จนน่าจะเป็นอันตรายต่อบุคคลอื่น หรือทรัพย์สินของผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 14,000 บาท
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดลำพูนนะครับผมคิดว่าทุกจังหวัดในภาคเหนือนะครับ เราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับในช่วยกันที่จะรณรงค์เรื่องของการที่จะลดเรื่องของไฟป่าแล้วก็หมอกควันให้ได้เพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมานะครับ ควันแม้ว่าจะลอยไม่มากนักในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยแต่ว่าเมื่อรวมตัวกันลอยไปยังพื้นที่ที่เป็นชุมชน โดยเฉพาะจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็จะส่งผลต่อทั้งสุขภาพ แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่เขาจะมาบ้านเรานะครับ